มัน HD ยังไงไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่ได้อวยนะ แต่รู้สึกว่าภาพมันชัดดีนะ สวัสดีครับผม JOETHz นะฮะ คลิปนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม GTA San Andreas นะฮะ เวอร์ชั่นของแท้นั่นเองนะ บน store นะฮะ เดี๋ยวโหลดมาดูนะฮะว่าเวอร์ชั่นแท้กับเวอร์ชั่นเถื่อนนะฮะ มันจะแตกต่างกันสักแค่ไหนนะ ตอนเราเข้าเกมนะฮะ มันจะให้เราล็อกอินหรือเปล่านะฮะ หรือว่าเล่นแบบออฟไลน์ได้หรือเปล่านั่นเองนะ ในคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาหาคำตอบกันเลยแล้วกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ คลิปนี้ก็ สนับสนุนของแท้แหละนะฮะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคน ดูด้วยนะฮะ แบบว่าใครอาจจะลังเลอยู่นะฮะ ว่าจะโหลดเกม GTA San Andreas บนมือถือดีหรือเปล่านะ ว่าของแท้มันจะแจ่มจริงหรือเปล่านั่นเองนะ ก็วิธีโหลดง่ายๆก็คือเราต้องมีเงินใน wallet นะฮะ ให้เกิน 150 นั่นเองนะ เพราะว่าราคาเกมมันก็ประมาณสัก 150 นั่นเองนะ แล้วก็พิมพ์ไป GTA นะฮะ แล้วก็ภาคที่ผมจะโหลดนะก็คือภาคนี้เลยนะฮะ ก็GTA Grand Theft Auto นะฮะ San Andreas นั่นเองนะฮะ ราคา 159 บาทนะฮะ โอ้โห คลิปนี้ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยแล้วกันนะฮะ นี่เราก็ซื้อไป ก็คือเราต้องเติมเงินใน True Money Wallet ค้างไว้นะ แล้วก็ล็อกอินแบบว่าเชื่อมกันนะ มันก็จะหักให้อัตโนมัติ ตอนนี้นะฮะ ก็ดำเนินการซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ เราก็กดตกลงไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะฮะว่าตัวเกมโหลดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะ ตัวเกมนะฮะต้องการพื้นที่ในตัวเครื่องนะฮะอยู่ที่ 2.61 จิกนั่นเองนะ แสดงว่าต้องการประมาณสัก 2 กิกครึ่งเลยนะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะ ว่าตอนเข้าเกมนะฮะจะเป็นยังไงบ้างนะ แล้วผมจะลองปิดเน็ตดูด้วยนะฮะ ว่าปิดเน็ตนะฮะ ตัวเกมจะเข้าได้ปกติหรือเปล่านะฮะ ว่ามันเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นั่นเองนะฮะ โอเค ตอนนี้นะฮะ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอ้ย มีคำว่าขอคืนเงินด้วยวะเฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นนะ กดเปิดเลยแล้วกัน ปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าตัวเกมเป็นยังไงบ้างนะ อ๋อ นี่ไงตัวเกมนะฮะ สามารถเล่นแบบออฟไลน์ได้นั่นเองนะ ก็คือมีหลายคนนะถามว่าเราจะสมัครไอ้ Social Club นี้ได้ยังไงนั่นเองนะ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องไปสมัครมันนะ กดไปที่ออฟไลน์เลยนะ ไอ้ตัวสีเทาๆมุมขวานะ เพื่อจะเล่นแบบออฟไลน์เลยนะฮะ ก็เข้าเกมแล้วนะฮะ กดสตาร์ทเลยแล้วกันนะฮะ มีความรู้สึกนะว่า ภาพมัน HD ยังไงไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่ได้อวยนะ แต่รู้สึกว่าภาพมันชัดดีนะ ผมเคยเล่นของเถื่อนมาหลาย เวอร์ชั่นเหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่าเวอร์ชั่น ตัวหลักเนี่ย หรือว่าตัวเสียตังค์นี่มันจะ HD นะเฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน มา 1992 ฮะ อาจจะไม่มีใครรู้นะฮะว่าผมนี่เกิดปี 1992 เลยนั่นเองนะ มาเรา skip ไป เดี๋ยวมาดูกราฟิกในเกมนะฮะ โอ้โห ดูดิ นี่เหรอ ของแท้น่ะ นี่ ของแท้ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ว้า เล่นเกมของแท้ปะกัว นี่เสียตังค์มานะ มา เราลองขับรถเล่นดู ขึ้นยังไงเนี่ย อ๋อ ขึ้นแบบนี้ แล้วก็เลือกอนาล็อกได้นะ เหมือนเวอร์ชั่นนั่นแหละ <laughs> เหมือนเวอร์ชั่นฟรีนั่นแหละนะฮะ นี่แล้วก็จะมีรถแบบคลาสสิกเลยนะ ก็คือเป็นตัวเกมที่ไม่ได้ลง mod อะไรเลยนะฮะ ตัวเกมก็เล่นได้นะ นี่ไงผมกำลังเล่นอยู่นะฮะ โอ้โห เล่นได้ลื่นๆเลยแหละนะฮะ บอกเลยนะฮะ โอเค เราลองไปที่บ้านของ CJ ดูนะฮะ อันนี้ไม่ต้องรีวิวเยอะแล้วกันเนาะ มันก็น่าจะเล่นได้ปกติแล้วเนาะ นี่ไง ก็เป็นภาคคลาสสิกเลยนะฮะ นี่ข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนนะฮะ แล้วก็เล่นได้แบบไม่งองแงนะ งองแงหมายถึงอาจจะเข้าไปแล้วเด้งอะไรต่างๆนะ แต่ผมมีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ตอนที่เล่นของแท้นะ รู้สึกว่า เหมือนภาพมันคมขึ้นว่ะ หรือว่าผมเล่น mod มาเยอะนะฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เหมือนภาพมันชัดขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ไม่กระตุกไม่แหลกเลยนะ ปกติถ้าผมเล่นนะมันอาจจะเพราะลง mod หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นต้นฉบับนะฮะ มันแบบ มันลื่นมากเลยนะ มันไม่กระตุกเลยนะ มันไม่มีความว่ากระตุกเลยนะในตัวเกมนะฮะ โอเค และมีอีกอย่างหนึ่งนะฮะ อาจจะมีใครถามใช่ป่ะว่าตัวเกมเวอร์ชั่นนี้นะฮะ มันเอาไปลงที่ไหนนะฮะ อันนี้เป็นไอคอนนะ นี่ไง ก็เขียนว่า GTA San นั่นเองนะ หรือว่า GTA SA นะ ก็เป็นตัวย่อของ San นั่นเองนะฮะ โลโก้นะฮะ แล้วก็อาจจะมีใครถามนะฮะว่าตัวเกมนะฮะ มันเอาไปลงที่ไหนนะ ก็คือถ้าใครลง mod ประจำนะฮะ อาจจะไปลงที่ แอป Data นะ หรือว่าแอป OBB นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะฮะว่าตัวเกมแม่งเอาไปลงที่ไหนนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ โอเค กดไปที่ไฟล์ภายในนะฮะ ปกติมันก็จะอยู่2โฟลเดอร์นี้ใช่ปะ ไอ้ Data กับ OBB นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Data ก่อนแล้วกันนะว่ามี โฟลเดอร์ Rockstar หรือเปล่านะฮะ Rockstar ลองดู เฮ้ย นี่ไง ฮึบ เอ้า มีแค่นี้เลยเหรอ เป็นโฟลเดอร์เล็กๆนะ อยู่ในนี้ อยู่ใน Data แสดงว่าตัวเกมนะฮะ มันจะอยู่ใน OBB แน่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองหาดูนะฮะ อันนี้สำคัญเหมือนกันนะ เพราะว่าคนที่ลง mod นะฮะ เขาอาจจะอยากรู้นะ นี่ไง ตรง OBB ก็มีนะฮะ อ๋อ เป็นไฟล์แบบเต็มเลยนะฮะ ก็ ก็ได้อยู่นะ แต่ว่าตัวเกมนะฮะมันจะเป็นของแท้น่ะ ของแท้มี ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือมันสามารถลบแล้วก็ติดตั้งใหม่ได้ตลอดเลยนะฮะ ก็ ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันลง mod ได้หรือเปล่านะอันนี้ยังไม่ได้ลองนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ ก็มาเสียตังค์ให้ทุกคนได้ดูนั่นเองนะ ก็ลองไปเล่นดูแล้วกันนะฮะสำหรับ GTA San Andreas นะฮะ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนของแท้ด้วยแล้วกันนะ ผมก็อุดหนุนแล้วนะ ไม่ต้องดราม่ากันนะว่าผมไปโหลดเถื่อนมาตลอดนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม